ขณะนี้ ลงพื้นราบแล้วครับ สองข้างทางสวยงามครับ เนื่องจากตะกี้ memory เต็ม ผมขอ save memory นะครับจะถ่ายทางลง ช็อตสุดท้ายนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ กำลังถ่ายอุโมงค์คลองไผ่ เสียดายครับ ความจำโทรศัพท์หมดพอดี ภาพก็เลยตัดไป ตอนนี้ก็มาพื้นราบแล้วครับ หลังจากที่ทำการไล่ลบภาพ วิดีโอคลิปบางส่วนออกไป ตอนนี้รอชม คลิปตอนลงก็แล้วกันนะครับ ขณะนี้ ใกล้จะถึงทางออก เลี่ยงเมืองโคราชมุ่งหน้าขอนแก่น ถนนมิตรภาพครับ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีของวันที่ สอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ จากตั้งแต่เริ่มขึ้นมา จนถึงจะลงทางด่วน มีช่วงหนึ่งชะลอแล้วก็จอด จากแปดสิบกว่ากิโลใช้เวลา ใช้เวลาน่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมง คือมีชะลอหลายหลายครั้ง ถ้าไม่ชะลอ จะใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ตอนนี้ครับ อีกหนึ่งกิโลเมตร จะถึงทางออก ขอนแก่น ถนนมิตรภาพ ตอนนี้อีก เจ็ดร้อยเมตรครับ แล้วก็อีกห้าร้อยเมตร หรือประมาณครึ่งกิโล สุดยอดครับ สวยงาม ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นใช้ฟรีน่าจะประมาณอีกสองปี ถึงแม้เปิดเก็บตังค์ ก็คุ้มค่าครับ ตอนนี้ถึงทางออก ออกแล้วครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่น นี่คือทางเบี่ยงครับ ด้านขวามือน่าจะมุ่งหน้าเข้าตัวจังหวัด โคราช แล้วก็ย้อนไปทางปักธงชัย แล้วก็ กลับเข้า สระบุรี สวยงามมากครับ ตรงนี้ ถึงแล้ว เลี่ยงเมืองโคราชถนนมิตรภาพมุ่งหน้า ขอนแก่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 น เวลาตอนนี้ก็คือห้าโมง หรือ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที ใช้เวลาอยู่บนทางด่วนตั้งแต่เริ่มต้น ประมาณหนึ่งชั่วโมงบวกลบ มาช้าช่วงที่จังหวะชะลอ อยู่ช่วงหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่ครับ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ลงทางเบี่ยง มอเตอร์เวย์สายใหม่ มุ่งหน้าขอนแก่นแล้ว ใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆ ตอนนี้เข้า บรรยากาศที่คุ้นเคย สุดท้ายจบคลิปนี้ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ